แต่ช่วงกลางคืนฝนตกหนักหลายพื้นที่เลย เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะครับ ฝนตกหนักที่ผ่านมาก็ทำให้บนดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ น้ำป่าหลากลงลำห้วยช่างเคี่ยน ท่วมถนนแล้วก็หอพักบางส่วนในชุมชนช่างเคี่ยนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักบนดอยสุเทพทำให้มีน้ำป่าไหลหลาก มาตามลำห้วยช่างเคี่ยน แล้วก็ไหลย้อนมาตามท่อระบายน้ำเข้าท่วมถนนและหอพักภายในชุมชนช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ระดับน้ำไม่สูงเหมือน 2 ครั้งที่ผ่านมา ก็ท่วมสูงประมาณ 10 เซนติเมตร ต้องมีการปิดเส้นทางเข้าในชุมชนเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่สี่แยกไฟแดงคลองชลประทาน ไม่ให้เข้าไปภายในชุมชน ทางเทศบาลตำบลช้างเผือกก็ได้มีการวางแผนในการสูบน้ำที่เป็นการระบายน้ำลงคลองชลประทาน อย่างเร่งด่วน ใช้เวลาไม่นานครับ ระดับน้ำก็ลดลง แต่ก็มีท่วมขังบริเวณหอพักบางแห่งที่เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ
ทางด้านของเทศบาลตำบลช้างเผือกได้เร่งสูบน้ำระบายได้เร็วทำให้ทรัพย์สินไม่ได้รับความเสียหายและระดับน้ำที่ท่วมบนถนนลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว อย่างไรก็ตามชาวบ้านและเจ้าของร้านค้ายังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์นำกระสอบทรายมากั้นบริเวณทางเข้าร้านค้าและหอพักและยังยกของไว้บนที่สูงเฝ้าระวังฝนที่อาจจะตกหนักในระยะนี้ค่ะ